ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเชื่อมโยงเพราะว่าบางทีอ่านอ่านเรื่องบางอย่างที่เป็นเรื่องงานวิชาการที่เป็น non fiction แต่ว่าไม่ใช่งานวิชาการที่เป็นตัวเลขเป็นเทรนด์เป็นอะไร prevalence incidence อะไรเนี่ยเขามักจะ เอ่อเขามักจะเริ่มต้นโปรยด้วย storytelling เล่าเรื่องชีวิตหรือเล่าเรื่อง เรื่องอะไรก็ไม่ เราจะเราเราจะได้อย่างนั้นมาอย่างนั้นได้ยังไงเพราะฟังดูเหมือนกับท่านทั้งสองนี้ต้องลงไปแต่เราทำงานวิชาการเราทำอยู่กับเอ่ออยู่เงี้ยเอ๊ะเราจะต้องลงไป ไปทำ qualitative research เพื่อว่าจะมาเป็นส่วนหนึ่งของ งานวิจัยเราหรือเปล่าหรือว่าจะทำไงให้ไม่คำว่างานวิจัยของผมนี่หมายถึงว่าจะแปลงอย่างที่ท่านพูดบอกว่าอย่าให้เป็นงานของ professional นะเราก็ทำเองได้ อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ จะได้ยังไงที่จะไปเชื่อมโยงไม่รู้ผมสรุปถูกหรือเปล่านะเมื่อกี้ผมพยายามสรุปว่าถ้าผมจะเอากลับไปทำของผมเองผมจะต้องทำอย่างนี้หรือเปล่าแล้วเราจะทำได้ยังไงต้องลงไปเองเปล่า
คือคือรู้สึกว่าขั้นตอนที่มันเป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะของการทำงานลักษณะนี้ก็คือ อา การลงไปเห็นชีวิตนะคะ รู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะคืออย่างสมมุติว่าบางคนอาจจะให้เรามาเขียนแล้วก็ไม่ได้ลงพื้นที่ไม่ได้ไปเห็นชีวิตเขาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า นั่นมันคือหัวใจอะเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะในความรู้สึกตัวเองคือต้องไปเห็นสภาพชีวิตเนาะที่เขาใช้ชีวิตยังไงจะไปเก็บเห็ดจะไป ขายบริการนั่นนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมันต้องไปเห็นหรือว่าบางครั้งเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องไปสัมผัสไปรู้สึกไปอะไรด้วยด้วยตัวเองอย่างที่ตอนที่ทำเรื่องเด็กพันธุ์ใหม่ วาย เอ็กซ์ ตอนนั้นที่เอ่อ อาร์ ซี เอ ยังบูมบูมอะนะคะ เราก็จะไปเราก็จะไปตั้งแต่เราไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือไปตั้งแต่เจ็ดโมงตั้งแต่ ราตรียังไม่เริ่มสำหรับคนเที่ยวเพื่อที่จะไปดูว่าเออมันมีความเปลี่ยนแปลงมีนั่นมีนี่ยังไงอะไรเงี้ยก็อยู่จนตีสองตีสามจนเลิกจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปหลายครั้งหลายหน เออแล้วก็เขาบอกว่ามีปฏิยาอีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อที่ผับดังบางแห่งอะไรเงี้ย เราก็ฟังแค่คำบอกเล่าเราก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้ เราต้องพาตัวเองเข้าไปถึงแล้วก็ให้ไปเห็นเราต้องไปอยู่ในปาร์ตี้นั้นด้วยแม้ว่าเราไม่ได้เสพ